เราก็จะมาใส่เบ็ดปลาในนาข้าวตอนกลางวันกันนะคุณผู้ชม ดูสิ ก็จะได้ปลาไหม เราก็จะใช้เหยื่อไส้เดือนคุณผู้ชม ปักลงไปแล้ว เราก็จะมีคาถาด้วยนะคุณผู้ชม เรียกปลามากินเบ็ด นี่คุณผู้ชม เดี๋ยวปลาก็จะมากิน เดี๋ยวพี่จอนเสียบเหยื่อกันนะ ปักเสร็จแล้วคุณผู้ชม 7 หลัง เดี๋ยวค่อยมาดูกันคุณผู้ชม ชมดูเบ็ดหัก ปลามันยังอยู่ไหมเนี่ย อยู่คุณผู้ชมอยู่ ปลาอะไร เบ็ดหักคุณผู้ชม อุ้ยตื่นเต้นมากคุณผู้ชม แต่พี่จอนมือเดียวนี่สิคือปัญหา อีกมือนึงก็ถือกล้อง หลุดหรือยังเนี่ย คุณผู้ชม พี่จอนจะเอาได้ไหมคุณผู้ชม โอ้ขึ้นมาแล้วคุณผู้ชม ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ตัวอย่างใหญ่คุณผู้ชม กำลังจะหลุดด้วย ถ้ามาไม่ทันก็หลุดไปแล้ว สรุปปลาคุณผู้ชมที่ใส่เบ็ดมา ตอนไปยามเบ็ดนะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ เพราะว่ามือเดียวมันลำบาก นี่คุณผู้ชม เห็นไหม เหลือคุณผู้ชม ใหญ่ไซส์ใหญ่นะคุณผู้ชมนี่ ดูปลาดุกก่อน ปลาดุก นี่ ปลานาแท้ๆคุณผู้ชม ใหญ่มาก สุดยอดเลย